สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับที่ เข้ามา รับชมช่อง อนันต์นกเขาใหญ่ครับผมมื้อนี้ก็ เป็นมื้อที่ ได้มา เฉลยครับผมแล้วก็จับฉลากครับผม ก็ คำถามก็คือว่า นกผมได้สูญเสียนกต่อตัวไหนครับผม ซื้อว่าอย่างแล้วก็ เกิดสูญเสียจากสาเหตุนี้อย่างครับผมคำตอบก็คือว่า เจ้าสดใสนะครับผมโดนเหยี่ยว ที่อำเภอ ไซโยกกาญจนบุรีนะครับผม ก็มีอาจารย์หลายท่านนะครับเข้ามา ร่วมสนุก นำนะครับผม หลายท่านครับผมสี่หาท่านตอบถูก คำถามกับว่าได้ยากนะครับผม แต่ว่า บ่มีอาจารย์ท่านใดเลยที่ อ่า ทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับผมผมก็ติดต่อบ่ได้ เอาเป็นว่าถ้าจับถือผู้ใดก็ โทรมาแจ้งนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ครับผม นี่ครับผม สลากเท่ากันเป๊ะเลย นี่ครับ โปร่งใสนะครับผม บ่ได้ล็อกบ่ได้พันว่าผู้ใดผู้ใดนะครับผม ถ้าจับถือของผู้ใดกะ โทรมานะครับผมผมสิขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ แล้วก็ เลี้ยวๆเบิ่ง สิเบิ่งเบิ่งจาก เอ่อซื้อแล้วก็สิบ่ใกล้จากละแวกนี้แล้วครับผมก็สิก็ดีครับบ่ได้เสียค่าส่งถ้าอยู่บ่ไกลผมก็สิขี่ไปส่งให้ โดยตัวเจ้าของเองนะครับผม นกเฉลยต่อได้เฉลยห้าหกตัว แบ่งจากอาจารย์หมูมาตัวหนึ่งยังบ่ทันให้ค่า น้ำมันเพิ่นอยู่ แล้วก็ ผมต่อได้ห้าตัว ก็ เฉลยกับต่อได้มา เดือนกว่าๆแล้วครับบางตัวก็สองเดือนบางตัวก็สามเดือน แล้วก็ต่อมาต่อมาแบบ สะสมเรื่อยๆครับ อาทิตย์ใดออกไป ในตัวบอดี้มาหรือว่าบ่ได้ยินเสียงบ่ชัดเจนผมก็ ปล่อยครับปล่อย ปล่อยวัด <laughs> ไปเป็นนกปล่อยวัด โอ้ยการฮ้อนครับผมพี่น้อง อากาศดีอาทิตย์นี้ได้ว่างออกตอนนกเด้อ พี่น้องไอ้นกคือสิเขาดีเอ้า โอ้หลายใหญ่ห่างครับผม มาจับฉลากครับผม นี่มาบรรยากาศอยู่เราอาจารย์ยงครับเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ นะครับผม ไว้แนมนะครับผมนี่ จับยิบมานะครับ นี่นี่นี่ ติดถิ่นติดดิน ผู้สุขดีจะมีเพียงหนึ่งท่านนะครับผมที่อยู่ในมือผมแล้วแต่ว่ากับบ่รู้ว่าผู้ใดคือกัน <laughs> ถ้า ถึกซื้อผู้ใดกะ โทรมานะครับผม ถ้าต้องการ นกเสลยกับโทรมาเดี๋ยวถ่ายบอกใกล้ เกินไปเดี๋ยวผมชี้ไปส่งให้ครับผม ชี้ไปส่งให้พรุ่งนี้เลยครับชี้ไปส่งให้ตอนเย็นหลังเลิกงานเดี๋ยวผมชี้ไปส่งให้พรุ่งนี้ ประมาณหกโมงเย็น เพราะว่า เสาร์ผมจะกลับบ้านเสาร์อาทิตย์ผมจะกลับบ้านถ้าบ่ส่งอาทิตย์มื้ออื่นบ่ได้ส่ง ก็คือเป็นอาทิตย์หน้านะครับผมอาทิตย์หน้าวัน วันจันทร์ผมเข้า เข้าบ่ายแต่ไม่รู้จะจะเขาจะโมงหรือว่าประมาณ สิบโมงกับบ่แน่ใจหรือว่าเที่ยงกับบ่แน่ใจแต่ว่า วันอังคารหรือว่าวันนั้นเดี๋ยวผมไปส่งให้ครับผมเดี๋ยวผมจะจับนก ไปไปส่งให้ถ้าบ่ไกลนะครับถ้า ถ้าอยู่ละแวกนี้นะครับผมขี่รถไปส่งให้ ถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็ อาจารย์ต้อง เสียค่าส่งนะครับผมเนี่ย ในมือเนี่ยบ่รู้ว่าผู้ใดเนี่ย <laughs> เอามี จะเบิ่งจากไล่ซื้อหล่ะอยู่ละแวกสายหานี่นะครับอ้อมไง อยู่สายฟรีกันมีครับผมอาจารย์ ขวัญอาจารย์ อาจารย์บอยอ้อมใหญ่ครับแล้วก็แม่นสายหาจากไฟบุ ผมก็บ่รู้จักคือกัน นะครับนี่ในมือเลยครับจับเรียบร้อยแล้ว มาเฉลยกันเลยครับผม โอ้ เอ็ดนะครับลุ จีประภาสีพิมพ์พลอย นะครับผมลุจีประภาสีพิมพ์พลอย ก็ นะครับผมลุจีประภาสีพิมพ์พลอยนะครับผมถ้า ผิดพลาดประการได้ก็ขอขออภัยนำเด้อครับผมผมจดมาจากไอ ในคอมเมนต์เลยครับผมเพิ่นบ่มีเบอร์ให้ ถ้า อาจารย์อ่ะเห็นแล้วก็ โทรมาเบอร์นี้เลยครับศูนย์แปดเอ้ย ศูนย์เก้าเก้าสองแปดห้าเก้าหกสามเก้าครับผม ถ้าอยู่ไม่ไกลแต่ผมไปส่งให้ วันศุกร์เลยครับถ้าอยู่ไกลมากก็ อาทิตย์หน้าครับเพราะว่าอาทิตย์นี้ผมจะกลับบ้านต่างจังหวัด วันจันทร์อาทิตย์จันทร์ผมจะกลับต่างจังหวัดครับสองวัน ก็เนื่องจากไปธุระขนของไปให้น้าครับผม ขนของที่เหลืออยู่ ไปธุระสองวันต่างจังหวัดที่บุรีรัมย์ครับผม ถ้าถ้าอยู่แถวโคราชแถวนี้ทางผ่านผมไปส่งให้ได้ครับ โทรแจ้งมาพรุ่งนี้เลยนะครับ ที่เบอร์ศูนย์แปดเก้าศูนย์เฮ้ยศูนย์เก้าเก้าสองแปดห้า เก้าหกสามเก้า ครับผมผู้โชคดี นี่ครับผม สำหรับคลิปนี้ ก็เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง นกเชลย อีกจักรอบนึงครับผมว่า นี่บ่ เบิ่งเชลยอีกจักรอบนึงนะครับผม ไปเดี๋ยวเบิ่งเชลยก่อนครับ ครับผมนกผมก็จะ ตากแดดไว้ครับผม นี่นะครับนก เชลย ก็ ยังอยู่คือเก่านะครับหกตัวจะมีของอาจารย์หมู ตัวในหางกำลังกงนี่บ่นี่นี่ครับนี่ แบ่งมาจากอาจารย์หมูหางกำลังกง ที่หางรุดบ่แม่นว่าถอนนะครับผมบ่แม่นว่านกกิกกันนะครับ เอ่อนกเพิ่นติดแล้วอ่าเมียเพิ่นเอาลงให้ ผิดพลาดจังไดบ่สาวหลุดสาวล่มบ่ซั่นว่านกปลาปีกหลุด ตัวนี้บ่แม่นนกเชลยนะครับนี่ตัวนี้เป็นลูกผสมครับนี่ ลูกผ่านลูกผ่านแม่ เป็นสายคารม แม่เพิ่นเป็นสายคารมนะครับ เอ่อเส้นเลือดให้ตัวเมียให้ตัวเมียมาผมก็เอานกปลาต่อมาได้เข้าผสม ก็ได้มาหุ่นหนึ่งครับขันแล้วแต่บ่คู่ครับนี่ บ่เห็นคู่ เห็นมันใส่กรงนี้ไว้มันหลุดครับ ผม ให้เขาให้น้ำเมื่อนั้นผมลืมปิดกรงแล้วมัน มันหลุดออก แล้วก็ ไอ ผมฝึกนกครับมันก็เลยไม่เหยียบปะเนี่ยก็เลยได้จับมาใส่กรงนี้ไว้ครับผม นี่ เอาครับผม นี่ครับผม พี่น้องเฉลยหกตัวนะครับผม อาจารย์ แอดลุ จิปภาศรีพิมพ์พลอย นะครับผม ก็ ถ้าได้ชมคลิปแล้วก็ติดต่อมานะครับผม ที่เบอร์ ตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ครับศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด ห้า เก้า หก สาม เก้านะครับผม ก็ถ้าบ่ใกล้มากผมก็จะ ขี่ไปส่งเองนะครับผม ถ้า ใกล้หรือว่าถ้าอยู่ละแวก นครปฐม อยู่ระแวกนครปฐมที่บ่ใกล้มากผมก็ สามารถไปส่งให้ได้นะครับแต่ว่าเป็นอาทิตย์หน้านะ ว่าเสาร์อาทิตย์จันทร์เนี่ยผมกลับต่างจังหวัดที่บุรีรัมย์ครับผม ลางานไว้แล้วครับ คลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรครับผม ซื้อไว้เพียงเท่านี้ นะครับ ก็อาทิตย์นี้ก็บ่ได้ออกตอนนกคือเก่าล่ะ ก็สิบ่มีคลิปออกลงให้พี่ให้น้องล่ะครับก็สิพาพยายามหาคลิปอยู่ ไปบ้านก็สิไปเยี่ยมซุ่ม นก อาจารย์อยู่บ้านอยู่ครับอาจารย์ปูด ไป ถ่ายบ้านเพิ่นก่อนไปอัปเดตนกบ้านเพิ่นก่อนว่าได้เพิ่มมาบ่ยังไง เดี๋ยวผมสิพยายามไปรอบที่แล้วกะเพิ่นบ่อยู่บ้าน นี่ครับเจ้าอ่างอุทัยนะครับนี่เจ้าปิ้น กะพ่นน้ำตากแดดไว้เมื่อกี้ครับผม เจ้าปิ้นกำลังทายขนครับเพราะท่านพร้อม ถ้าพร้อมแล้วผมสิ ออกสายลุยสายป่าครับผม ป่าภูเขา อาจารย์ใช่ว่านกคึกแล้วว่าสันว่า คลิปนี้ผมก็สิไว้เพียงเท่านี้ครับผมพี่น้อง ว่ามีอย่างไรครับผม ก็สิเก่าๆแล้วครับผมผมก็สิบ่ได้เล่นนกสายลูกผสม นะครับผมนกลูกผสมผมมีอยู่สามตัวครับตอนเนี้ย แต่ว่าที่ ที่ผมผสมเองเนี่ย แต่ว่านกป่านี่ ติดต่อไม่ได้ไม่ได้จากป่านี่กับบุญแน่ว่าลูกผสมหรือเปล่า นี่ครับนี่ครับนี่ นะลูกผสมแล้วนี่แต่ไม่รู้ว่าเขาปล่อยเขาน่าจะปล่อยแล้วครับเสียงมันเล็กเนี่ย เป็นริวฟิวริวเฟื่องนะครับนี่ อ้าวจนมี คลิปนี้กับบริมีอย่างไรครับ สวัสดีครับ